ด้วยก็สร้างได้น้อยอย่างเงี้ยมันก็เลย ทำให้ไขกระดูกอะสร้างเม็ดเลือดได้น้อยลง หรือแม้การเป็นมะเร็งแล้วมะเร็งมันเกี่ยวอะไรกับการสร้างเม็ดเลือดแดง คนที่เป็นมะเร็งอะสภาพร่างกายเขาเป็นไงคะสังเกตไหมคะคนเป็นมะเร็งอะซูบซีด ผอมไม่มีเรี่ยวไม่แรงกินได้น้อย แต่ถ้าให้ยาเคมีบำบัดอีกเป็นไงคะทานไม่ได้นอนไม่หลับพักผ่อนไม่พอ ผลสุดท้ายขาดสารอาหาร ก็กลายเป็นสร้างเม็ดเลือดได้น้อยลงแล้วก็โรคเรื้อรังต่างๆที่ทุกคนเป็นที่บางคนเป็นอยู่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นโรค ตับโรคเบาหวานความดันไขมันไทรอยด์อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ทำให้ร่างกายเราสร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยลงทั้งสิ้นเนาะเพราะว่าโรคเหล่านี้มันไปเกี่ยวข้องกับการขาดสารอาหารตามมาไม่ว่าจะเป็นเหล็กวิตามิน โฟลิกเนี้ยแล้วก็ อะไรอะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินต่างๆเหล่านี้มันเป็นส่วนโยงกันน่ะพอมันโยงกัน อันเนี้ยตรงๆเลยเนาะ ไขกระดูกมันทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดอะมะเร็งในไขกระดูก การตั้งครรภ์แล้วมีส่วนยังไงในการทำให้เกิดโรคเลือดจางอะการตั้งครรภ์น่ะ คือคนตั้งครรภ์จะมีความต้องการธาตุเหล็ก โฟลิกวิตามินสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรา ถ้าคนตั้งครรภ์กินในขนาดปกติอะ มันก็จะ ทำให้ร่างกายสร้าง โรคเรื้อรังอะ สังเกตดูไหมคะในคนที่เป็นโรคเรื้อรังเวลาเราไปหาหมออะ เราเป็น สมมติว่าเป็นอะไรเป็นความดันสูงเป็นเบาหวาน เป็นไขมันงี้เนาะเวลาเราไปหาหมอสังเกตยาในตะกร้าตัวเองอะค่ะ มันจะมี อะไรอะยา ที่เราคิดว่าทำไมเขาจะต้องให้มาเนาะเราเป็นเบาหวานมันก็ต้องให้ยาเบาหวานนะเนาะมันจะมี อะไรอะเหล็ก วิตามินรวม โฟลิกแอซิดอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ในยาที่เขาให้เรามาด้วยอ่ะเนี่ยค่ะก็คือเป็นยาที่เสริมเข้ามาจากการรักษาโรคพื้นฐานหรือว่าโรคเรื้อรังของเราอยู่อะค่ะเพราะว่า มันไปช่วยในเรื่องเนี่ยการสร้างเม็ดเลือดแดงนี่แหละค่ะ สาเหตุที่สองเราเสียเลือดมากเกินไป อันนี้เป็นสาเหตุ คือ มีสองแบบด้วยกันนะคะเสียเลือดมากเกิน เสียเลือด เลยแบบเฉียบพลันเลยอันนี้ก็ มีได้หลายอย่างอย่างเช่นเสียเลือดจากอุบัติเหตุนะคะหรือว่าเสียเลือดจากการผ่าตัดอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นโลหิตจางได้เฉียบพลันเลย หรือเสียเลือดแบบเรื้อรังอันนี้บางทีเสียเลือดแบบเรื้อรังเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้ตัวเนาะ ไปรู้อีกที ไปหาหมอแล้วตรวจเจอหรือว่าเรามีเลือดจางอย่างเงี้ย ทีเนี้ย ไอเสียเลือดเรื้อรังอ่ะอย่างเช่นผู้หญิงนะมีประจำเดือนแต่ละเดือนละเดือนมันมีมากกว่า ปกติอ่ะมีกว่าเนาะมันก็เสียเลือดไปทีละน้อยละน้อย แล้วก็คนที่เป็นริดสีดวงทวารมันจะเสียเลือดไปที่เรา ไม่ ทั้งที่เราเห็นนะเวลาเราขับถ่ายแล้วเราจะเห็นเลือดออกมาในอุจจาระแดงๆออกมาเงี้ยแต่ว่าเราก็ ไม่ สังวรน่ะไม่ได้เห็นความสำคัญนะเพราะว่าเราเห็นมันออกมาทีละนิดละนิดละนิดเงี้ย แต่ว่ามันออกมาทุกวันน่ะ ผลสุดท้ายเราก็กลายเป็นเลือดจาง หรือแม้กระทั่งเป็นแผลในกระเพาะอาหารคนที่เป็นโรค peptic ulcer แผลในกระเพาะอาหารแผลในลำไส้เนี่ยมันก็จะมีเลือดออกมาเรื้อรังเนาะออกมากับอุจจาระเราลักษณะของเขา